สวัสดีครับ วันนี้มีหมวกกันน็อกลายใหม่ของ REAL มาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลของรุ่น Falcon นะครับ ที่เป็นลายเหยี่ยวก่อนหน้านี้ที่ออกมาสำหรับลายนี้ก็ออกมาใหม่นะครับ ก็จะออกดูสปอร์ตหน่อยนะครับ ชื่อลายนี้ก็ชื่อ R นะครับ นี่จะเห็นเป็นตัว R ตรงนี้ R Sport นะครับ ก็จะเขียนติดไว้ ด้านข้างก็มีโลโก้ REAL แล้วก็ 16 นี้ก็คือเขาครบรอบ 16 ปีหมวกกันน็อก REAL นะครับ ก็ติดเลขมาไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูลวดลายกันก่อน นี่ลายทางด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่อีกข้างหนึ่งลายเหมือนกันนะครับ สองข้าง มาดูสีน้ำเงินมั่ง นี่นะครับ นี่สปอยเลอร์ด้านหลังถอดได้นะครับ เนี่ยน็อตที่ fix ไว้ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ก็สามารถเอาตัวสปอยเลอร์ชิ้นด้านหลังนี้ออกได้ รุ่นนี้นั้นก็สเปคเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมานะครับ ก็เป็นลายใหม่เฉยๆ เรามาดูมีอะไรบ้าง หน้ากาก 2 ชั้นนี่ครับ ชั้นนอกสีใสนะครับ ชั้นในเป็นสีดำนะครับ ที่สวิตช์หน้ากากอยู่ด้านข้างตรงนี้เลย ช่องลมเข้าด้านบน ตรงปลายคาง ก็จะเป็น2ช่องตรงนี้ แต่ที่เลื่อนมีอันเดียว ตัวนี้มาตรฐานก็มีทั้งมาตรฐานยุโรปมาให้นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานมก.มาด้วย มาดูน้ำหนักต่อเลย น้ำหนักตัวนี้ 1450 กรัมนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักอยู่ในช่วงปกตินะครับ อันนี้สายรัดคางก็จะเป็นแบบตัวเสียบเข้าไปนะครับ ชุดนวมอะไรตัวนี้ถอดได้นะครับ นี่นะฮะ ถอดได้ ตรงนี้ก็มีช่องเว้าสำหรับใส่ลำโพงของบลูทูธด้วย อันนี้ก็เป็นซองคู่มือกับสติกเกอร์มาให้นะครับ สนใจไงก็ลองแวะเข้ามาชมกันก่อนที่ร้านได้นะครับ ก็ไซส์ก็มี 5 ไซส์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ราคาก็เท่าเดิมอยู่นะครับ 2,400 นะครับผม ตอนนี้ที่เปิดตัวมา ในกล่องก็มีถุงใส่หมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ